เชียงใหม่ นครที่เป็นที่สุดแห่งความสง่างามทางวัฒนธรรม กับกาลเวลาที่ผ่านไป คุณอาจจะหลงลืมไปว่ายังมีสิ่งนี้อยู่ แล้วตอนนี้มีกี่คนนะครับ ทีมงานอย่างเงี้ยรถ
มีประมาณสัก40-50 คันนะครับ
40-50 คัน แต่ก็ยังทำอาชีพนี้กันอยู่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วแบบมีคนรุ่นใหม่มีอย่างเข้ามาก็ครับ
รุ่นใหม่นี่บ่ค่อยมีแต่ครับมันมีแต่มีรุ่นเก่านี่อยู่รุ่นใหม่นี่คือว่า
อ๋อ รุ่นเก่าๆเนี่ยเนาะ
เปิ้นบ่ฮู้ที่ทำมาหากินเตี่ย
แต่ก่อนมันนักกว่านี้หรือว่ามันน้อยกว่านี้
แต่ก่อนนักกว่านี้ครับ
อ๋อ ก็เริ่มหายไปหายไป
ก็จะเริ่มหายไป
น่ากังวลก็
ก็น่ากังวลเหมือนกันครับ
ครับ เนาะ ก็เป็นอาชีพที่แบบดั้งเดิมอยู่กับเชียงใหม่เฮามาเมิน
ครับ
ตอนนี้แบบว่ามันมีหน่วยงานอะไรอย่างเปิ้นดูแลเฮาอยู่ครับ หรือว่าจะไดครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็มี ชมรมโรตารี่อะครับโรตารี่เปิ้นอุดหนุนอยู่ช่วยค้ำจุนอยู่
อ๋อ ช่วยกำจุนอยู่
ครับเปิ้นซ่อมรถคือพ่องตัดชุดอย่างนี้
อ๋อ
อนุรักษ์สามล้อไว้
ยังอนุรักษ์สำล้อไว้เป็นหน่วยงานเดียวอะครับ
ครับครับ ของ
แล้วต่ำเทศบาลเนี่ยเปิ้นมีก่อ
เทศบาลก็มีจัดสถานที่จอดที่ครับจัดสถาน
สถานที่จอดฮื้อ
ครับสถานที่จอดคือ
และการท่องเที่ยวอย่างนี้เหรอครับ เปิ้นได้
การท่องเที่ยวก็มีททท.ก็ช่วยเหลืออยู่มีโปรแกรมสามล้อมาเปิ้นก็ได้สามล้อมาอย่างครับมีทท.ท่องเที่ยวมีครับมี
ก็ยังเป็นในส่วนท่องเที่ยวอยู่
ครับผม
และมีกิจกรรมนักก่อ เช่นแบบว่ามีลูกค้ามีอย่างเปิ้นมาอย่างบริษัททัวร์อย่างนี้เปิ้นมีก่อ
มีครับมีบริษัททัวร์มีอย่างมีเปิ้นมา
แต่โดยภาพรวมเขาก็อยู่ได้เรื่อยๆ
อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ
ก็ยังแฮปปี้อยู่เนาะ
พออยู่พอครับพออยู่พอกิน <laughs>
อ๋อครับ แล้วก็นี่ลุงขับมากี่ปีแล้วครับ
ได้30 กว่าปีแล้ว
โห30 กว่าปีละ
ครับ
ก็ส่วนมากก็จะใช้การหลวง
กาจอดกาดหลวงถ้าบ่มีทัวร์บ่มีอย่างนี้ก็วิ่งส่งลูกค้าตามตลาดนะครับ
อีถ้าจะติดต่อทัวร์อย่างนี้ก็ติดต่อที่ลุงได้
ได้ครับผมได้
ถามใครก็ได้เนาะ ก็จะมีกลุ่มของ
วิ่งทำมาหากิน
อยากจะให้ลุงฝากเชิญชวน
ก็ เชิญชวนให้หมู่ที่เฮาเขาที่ว่าช่วยเหลือสำล้อห้องเวลาอุดหนุนสำล้อห้องเนี่ยครับเดินตั้งสำล้อเล็กๆน้อยๆขอบคุณรักนะครับ ช่วย
เชิญชวนมาแอล
บาเอลตั้งบ้าน
โดยนั่งสามล้อแอลทั่วเมืองชมเมืองนี้ได้เนาะ
ได้ครับผมได้
มีรูทท่องเที่ยว
มีครับมีจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เปิ้นจะไปอะครับแล้วแต่เปิ้นจะไปดูวัดกาจะดู สวนสาธารณะกาอย่างกาจะดูนั่งชมวิวอย่างมีครับมี ก็ขอบคุณนะครับที่ได้ ช่วยเหลือกันมา
ครับ
นะครับ
ขอบพระคุณครับลุงครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับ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 